بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่าบาบุดดะลีลิอะลาดุคูลิตอวาอิฟินมินัลมุสลิมีนอันญันนะบิฆอยริฮิซาบินวะลาอาซาบนะครับนั่นก็คือหลักฐานที่ยืนยันว่าจะมีมุสลิมกลุ่มหนึ่งที่เขาได้เข้าสวรรค์โดยที่พวกเขาไม่ได้รับการสอบสวนและจะไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใดนะครับมีหะดีษด้วยกันสองบทนะครับในค่ำคืนเรียนในค่ำคืนนี้นะครับหะดีษบทแรกนะครับมีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยะดคุลุมินอุมมะตีซุมเราะตุนฮุมซะบอูนะอัลฟันตุฎีอุวุญูฮุฮุมอิฎาอะตัลกะมะริไลละตันบัดรีท่านรอซูลบอกว่า จะมีประชาชาติของฉันเนี่ยกลุ่มหนึ่งได้เข้าสวรรค์เนี่ยพวกเขาจะมีจำนวนอยู่ เจ็ดหมื่น คนด้วยกันซึ่ง เจ็ดหมื่น คนนั้นลักษณะของเขาเวลาที่เข้าสวรรค์นั้นใบหน้าของพวกเขาจะมีแสงสว่างที่เจิดจรัสเหมือนกับดวงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญนะครับนี่เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกเอาไว้นะครับหะดีษบทที่สองพี่น้องหะดีษบทที่สองนะครับมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกมาหาพวกเราในวันหนึ่งนะครับแล้วท่านรอซูลเนี่ยก็เล่าให้พวกเราฟังนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปรับบัญญัติละหมาดนะครับกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามที่ถูกเรียกว่าอัลอิสราวัลมิอรอจนะครับซึ่งในค่ำคืนนั้นเนี่ย ระหว่างทางนะครับที่ท่านนบีเดินทางจากนครมักกะฮ์ไปยังบัยตุลมักดิสเนี่ยที่ท่านรอซูลขี่บุรอกอยู่เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านรอซูลเนี่ยเห็นประชาชาตินะครับของบรรดานบีในยุคสมัยก่อนๆซึ่งท่านรอซูลบอกบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอุริดัตอะลัยยัลอุมัมฟะญะอะลยะมุรุนนบียูวะมะอะฮุรรจุลท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้ฉันเห็นประชาชาติในยุคสมัยก่อนในขณะที่ประชาชาติแต่ละประชาชาตินั้นบางประชาชาตินั้นมีนบีและมีผู้ที่ศรัทธาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นมีผู้ที่ศรัทธาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เชื่อฟังนบีในประชาชาติทั้งประชาชาติท่านรอซูลบอกว่านบียูมาอะฮุรรจุลานีบางประชาชาติเนี่ยนะครับมีผู้ศรัทธาต่อนบีท่านนั้นเนี่ยสองคนเองวันนบียูมาอะฮุรเราะตุในขณะที่บางประชาชาติมีผู้ศรัทธาต่อนบีท่านนั้นเนี่ยไม่ถึงสิบคนท่านรอซูลบอกวันนบียูไลซะมะอะฮูอะฮัดในขณะที่นบีบางคนเนี่ยนะครับไม่มีผู้ที่ปฏิบัติตามหรือผู้ที่ศรัทธาเลยท่านรอซูลบอกว่ารออัยตุซาวาดันกะซีรันซัดดันอุฟุกจู่ๆฉันก็เห็นคนเนี่ยจำนวนมากนะครับมันดำมืดนะครับจนกระทั่งว่าสุดขอบฟ้าเลยท่านรอซูลบอก ท่านรอซูลว่าไงพี่น้องฟารอญาตุอันตะกูนะอุมมะตีพอฉันเห็นคนจำนวนมากเช่นนั้นฉันหวังว่านั่นจะเป็นประชาชาติของฉัน ฟะกีละฮาดามูซาวะกอมุฮ์นะครับเมื่อนั้นญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกนี่คือมูซา นี่คือท่านนบีมูซาและประชาชาติของท่านนบีมูซากลุ่มชนของท่าน ซุมมะกีละลีอุนซุรและเมื่อนั้นญิบรีลก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกให้มองตรงนั้นสิมุฮัมมัด ฟะรออัยตุซาวาดันกะซีรันซัดดัลอุฟุกเมื่อนั้นฉันเห็นคนกลุ่มใหญ่เนี่ย ใจเยอะมากๆจนกระทั่งว่าสุดขอบฟ้าเลยพี่น้อง ฟะกีละลีอุนซุรฮากะซาวะฮากะซาแล้วญิบรีลก็บอกดูตรงนี้สิดูตรงนี้สิปริมาณมาก ท่านรอซูลบอกฟะรออัยตุซาวาดันกะซีรันซัดดันอุฟุกฉันก็เห็นอีกว่าคนจำนวนนั้นมีจำนวนมากจนกระทั่งว่าสุดขอบฟ้าเลย ฟะกีละฮาอูลาอิอุมมะตุกะเมื่อนั้นญิบรีลจึงบอกว่านี่นะคือประชาชาติของเจ้าวะมะอะฮาอูลาอิซะบอูนะอัลฟันยัดคุลูนัลญันนะตะบิฆอยริฮิซาบ และในจำนวนประชาชาติของเจ้านี้ทั้งหมดนะจะมีคนอยู่ เจ็ดหมื่น คนที่พวกเขาจะเข้าสวรรค์โดยไม่ถูกสอบสวนนะครับฟะตะฟัรรกันนาสุวะลัมยุบัยยินละฮุมท่านรอซูลเล่าให้บรรดาซอฮาบะห์ฟังเนี่ย แล้วก็ไม่ได้อธิบายว่าคน เจ็ดหมื่น คนนั้นเขาทำอะไร บรรดาซอฮาบะห์ก็เลยโต้กัน นะครับก็เลยต่างคนต่างมีความเห็นว่า เจ็ดหมื่น คนนั้นเขาทำอะไรนะครับ ฟะตะซากะรอัศฮาบุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์จึงพูดคุยกันถึงคนจำนวนดังกล่าวฟะกาลูอัมมานะฮนุฟะวุลิดนาฟิชชิรกิและพวกเขาก็กล่าวว่าส่วนพวกเราเนี่ยคือบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นที่ที่มีอายุ มากแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยเกิดมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในขณะที่เคยทำชิริกมาก่อนวะลากินนาอามันนาบิลลาฮิวะรอซูลิฮิแต่ถ้าว่าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาพวกเราให้พวกเรานั้นศรัทธาต่อพระองค์แล้วก็ศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์วะลากินนะฮะอูลาอิฮุมอับนาอูนาคน เจ็ดหมื่น คนเนี่ยน่าจะเป็นบรรดาลูกหลานของพวกเรากำลังนะครับในขณะที่บางรายงานบอกว่าอะไรบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์คิดว่าคน เจ็ดหมื่น คนน่าจะเป็นคนที่เกิดเกิดก็คือเป็นลูกหลานเนี่ยบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นคนที่เข้ารับอิสลามตั้งแต่แรก ใช่ไหมครับนี่คือความคิดเห็นของบรรดาซอฮาบะห์พอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบเรื่องดังกล่าวก็ออกมาหาบรรดาซอฮาบะห์จึงมาเฉลยให้ฟังว่า เจ็ดหมื่น คนน่ะสาเหตุการงานที่ทำให้เขาได้รับความประเสริฐเช่นนี้น่ะคืออะไรพี่น้อง ท่านรอซูลบอกฮุมุลลดีนะลายะตะฏอยรูน นะครับบรรดาคนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่พวกเขานั้นไม่อะไรพี่น้องไม่มีความเชื่อเรื่องเรื่องของโชคลาง พวกเขาไม่เชื่อเรื่องโชคลางวะลายัสตัรกูนพวกเขาไม่ขอให้คนอื่นนั้นอ่านแล้วก็เป่าให้กับเขาอ่านที่นี่หมายถึงอ่านอะไรพี่น้องอ่านดุอาอ่านอัลกุรอานนะครับเพื่อที่รักษาคนป่วยใช่ไหมครับไม่ไปขอให้ผู้อื่นอ่านและก็เป่าให้กับคนคนนั้นวะลายักตะวูนแล้วก็ไม่ขอให้คนอื่นนั้นรักษาเขาโดยกับการใช้เหล็กเนี่ยหน้าไฟแล้วก็มามาหน้าที่สีข้างเขาหน้าที่ตัวของเขาหรือที่บริเวณที่เขามีอาการเจ็บป่วยนะครับไม่ขอให้ผู้อื่นทำให้ วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและบรรดาคนเหล่านี้พวกเขาคือคนที่มีความมีมีมีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์พอท่านรอซูลพูดจบพี่น้อง ท่านอุกาชะอิบนมิฮซันรอฎิยัลลอฮุอันฮุลุกขึ้นยืนเลยพี่น้องบอกท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลครับขอท่านรอซูลได้โปรดขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ฉันเป็นหนึ่งในหมู่พวกเขาได้เถิด ท่านรอซูลได้โปรดขอดุอาให้ฉันเป็นหนึ่งในหมู่พวกเขาได้เถิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับท่านอุกาชะบอกว่าอะไรพี่น้องบอกท่านอุกาชะบอกว่าเจ้าจะเป็นหนึ่งในหมู่พวกเขาแปลว่าท่านรอซูลได้รับการแจ้งข่าวจากจากญิบรีลอะลัยฮิสสลามนะครับเป็นวะฮีหรือเป็นอิลฮามนะครับว่าท่านอุกาชะบินมิฮซันจะเป็นหนึ่งในบรรดา เจ็ดหมื่น คนนะครับพอพูดจบแค่นั้นก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งลุกขึ้นยืนขึ้นจากชาวอันซอรแล้วก็บอกท่านรอซูลบอกยารอซูลอัลลอฮ์อุดอัลลอฮ์อัยยะญะอะลานีมินฮุมท่านรอซูลครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันได้เป็นหนึ่งใน เจ็ดหมื่น คนได้ไหมท่านรอซูลพูดอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกว่าซาบะกอกะ อุกาชะในบางรายงานบอกว่าซาบะกอกะบิฮาอุกาชะอุกาชะนั่นน่ะเขาขอไปก่อนแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้ทำให้เรารู้ถึงความดีงามเมื่อไรที่มีความดีงามให้เรารีบเร่งอย่าได้รีรอนะครับไม่งั้นในบางครั้งความดีงามมันจะผ่านเลยไปโดยที่เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขอะไรได้คราวนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความสำคัญนะครับเป็นหะดีษที่บอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการมีเตาฮีดที่ถูกต้องการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและหะดีษบทนี้ยังบอกให้เรารู้ว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยคนที่มีอีมานเนี่ยพวกเขามีอีมานมีเตาฮีดมีความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่เท่าเทียมกันฉะนั้นบรรดาคน เจ็ดหมื่น คนนี้พวกเขาจึงได้รับสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆได้เข้าสวรรค์คนเป็นกลุ่มแรกใบหน้ามีความเจิดจรัสมีแสงรัศมียิ่งกว่าเหมือนกับอะไรเหมือนกับดวงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญนะครับโดยที่พวกเขาแพงไหมพี่น้องสาเหตุที่พวกเขาปฏิบัติคืออะไรครับ คือการงานที่สำคัญสี่ประการท่านรอซูลบอกพวกเขาไม่ทำอะไรลายัสตัรกูนพวกเขาไม่ขอให้ผู้อื่นนั้นอ่านแล้วก็เป่าให้ เวลาที่พวกเขาเจ็บ นะครับเวลาที่พวกเขาไม่สบายเนี่ยเป็นอะไรนะพวกเขาไม่เดินไปหาคนนั้นไม่เดินไปหาคนนี้บอกอ่านดูอาให้ฉันหน่อยสิเป่าให้ฉันหน่อยสิเวลาที่เราไปขอเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยไปยึดอยู่กับคนคนนั้นแต่ศาสนาไม่ได้ห้ามมิให้เรานั้นอ่านแล้วก็เป่า เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวเคยถูกถามถึงอาการอ่านรุกยะห์พี่น้อง ท่านรอซูลบอกมันอิสตาตออามินกุมอัยยันฟะอะอะคาฮุฟัลยันฟะอะฮุ ท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าเนี่ยที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาเนี่ย ก็จงช่วยเหลือจะชงจงให้เขาได้รับประโยชน์แปลว่าเราเนี่ยสามารถอ่านและก็เป่าให้พี่น้องของเราได้ภรรยาเราเจ็บป่วยใช่ไหมสามีเราเจ็บป่วยใช่ไหมใช่ไหมครับเราก็อ่านแล้วก็เป่าให้กับเขาได้ ท่านรอซูลบอกลาบะซะบิรุกอมาลัมตะกุนชิรกันท่านรอซูลบอกว่าการทำรุกยะนั้นหรือการอ่านแล้วก็เป่านั้น ไม่ได้มีข้อห้ามแต่อย่างใดตราบใดที่ไม่มีชิริกเจือปนอยู่ นะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นเคยอ่านรุกยะห์นะครับให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเองก็ดีนะครับเคยอ่านรุกยะห์นะครับอ่านแล้วก็เป่าให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ท่านรอซูลนั้นไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้บรรดาคนเหล่านั้นได้รับความดีงามนั้นก็คือการที่พวกเขาไม่ได้ไปขอให้คนอื่นปาดอ่านให้ใช่ไหมครับเวลาที่ไปขอให้คนอื่นอ่านให้เนี่ยแปลว่าหัวใจของเราเนี่ยก็จะไปยึดอยู่กับคนที่เขาอ่าน ใช่ไหมครับคนที่เขาอ่านดูอาแล้วก็เป่าให้กับเรา ใช่ไหมครับฉะนั้น เจ็ดหมื่น คนนี้เขามีความ มีการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้องและก็สมบูรณ์ไม่ร้องขอให้ผู้อื่นช่วยแต่อย่างใดฉะนั้นในการ อ่านรุกยะห์นั้นมีอยู่สามลักษณะด้วยกันพี่น้อง ประการที่หนึ่งการที่เราเดินไปขอให้ผู้อื่นอ่านแล้วก็เป่าให้กับเรา การกระทำนี้เป็นการกระทำที่ทำให้ เตาฮีดหรือการมอบหมายที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นบกพร่องและจะไม่ทำให้เรานั้นและจะทำให้เรานั้นไม่ได้รับความประเสริฐนะครับเหมือนกับ เจ็ดหมื่น คนนี้ สอง เวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยสามีของเราภรรยาของเราเนี่ยบอกเราบอกว่าบังน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังจะอ่านดูอาให้นะใช่ไหมครับแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธคือเขาเสนอตัวว่าจะอ่านและก็เป่าให้กับเราเราก็ไม่ปฏิเสธการที่เราไม่ปฏิเสธและยอมให้เขาอ่านและก็เป่าให้กับเรานั้นมิได้เป็นสิ่งที่ทำให้การมอบหมายที่มีต่ออัลลอฮ์ลดน้อยลงไปแต่อย่างใด และประการที่สามนั่นก็คือเวลาที่ที่เราเจ็บป่วยแล้วก็มีคนภรรยาเราหรือสามีเราบอกว่าเดี๋ยวบางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะอ่านดูอาให้นะจะเป่าให้นะเราบอกไม่เอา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 การกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่คีลาฟลิสซุนนะนะครับเป็นการกระทำที่ค้านกับซุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านรอซูลไม่ได้ปฏิเสธการที่ญิบรีลจะเป่าดูอาให้ท่านรอซูล แล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธการอ่านรุกยะห์ของท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาและเช่นเดียวกันสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์กระทำก็ไม่ได้ปฏิเสธเวลาที่มีซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่งจะอ่านดุอาจะอ่านรุกยะห์แล้วก็เป่าให้แต่อย่างใดนะครับ ส่วนคำที่ท่านรอซูลบอกว่าวะลายักตะวูนหมายความว่าอะไรหมายความไปขอให้ผู้อื่นนั้นทำไมพี่น้องรักษาด้วยกับไกก็คือการเอาเหล็กเนี่ยนาบนะครับนาบความร้อนนาบไฟแล้วก็มานาบที่ตัวเวลาที่เจ็บป่วยนะครับฉะนั้นทั้งสองอย่างนั้นมีความหมายในลักษณะเดียวกันก็คือการร้องขอให้คนอื่นนั้นช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับประการที่สามคือเรื่องของอะไรและยะตะตอยรูนบรรดา เจ็ดหมื่น คนนั้นพวกเขาไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องของโชคลางนะครับไม่ว่าจะลางดีหรือลางร้ายคนที่เชื่อลางดีคนคนนั้นเขาก็เชื่อลางร้ายนะครับฉะนั้นในเรื่องของลางนั้นในอิสลามนั้นไม่มี ความเชื่อในเรื่องดังกล่าวทั้งสิ้นและคำว่าตะตอยยุรนั้นมาจากคำว่าตอยแปลว่าอะไรแปลว่านกฉะนั้นคนอาหรับในยุคสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาจะดูลักษณะของของนกใช่ไหมครับเวลาที่เขาจะออกไปทำงานเนี่ยเขาจะดูว่านกเนี่ยมันไปซ้ายมันไปขวานะครับบ้านเราเนี่ยเขาดูอะไรพี่น้องนกแสกนกฮูกนกเขาแมวใช่ไหมครับเห็นนกเขาแมวแล้วเนี่ยสาวว่าสาวว่าวันนี้จะเกิดเรื่องไม่ดีก็ไม่ไปทำงานซะนั่นนะครับจะออกจากบ้านจิ้งจกทักจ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 กใช่ไหมครับเราก็ไม่ออกไปทำงานซะนั่นหรือเกรงว่าจะเกิดอันตรายฉะนั้นคำว่า การถือโชคลางนั้นไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่นกเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงทุกๆสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับดูนกบินไปซ้ายบินไปขวานะครับหรือเราได้ยินใช่ไหมครับเช่นอะไรพี่น้องเช่นได้ยินเสียงนก นะครับนกแสกร้องได้ยินเสียงจิ้งจกทักหรือจะหมายถึงเราออกไปทำงานแล้วปรากฏเห็นคนตาเหล่ นะครับเห็นคนปากเบี้ยวสาวว่าวันนี้สาวว่าจะเจอเรื่องไม่ดีไม่ไปขายของดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือเวลาหรือสถานที่นะครับเวลาหรือสถานที่เช่นอะไรพี่น้องเวลาเช่นอะไรครับบางทีบางคนเชื่อในเรื่องของของ วันพุธเป็นวันไม่ดีนะครับเดือนชาวานเป็นเดือนไม่ดีนะครับฉะนั้นไม่แต่งงานนะครับในเดือนดังกล่าวหรือแม้แต่ในยุคสมัยหรือเดือนซอฟัรนะครับหรือแม้แต่ยุคสมัยเราเนี่ยเชื่อในเรื่องของอะไรวันนี้ยาตุบิลละเรื่องของศุกร์สิบสามเป็นเป็นวันศุกร์ที่มีอาถรรพ์อย่างนั้นอย่างนี้ตามคนชาติตะวันตกฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ความเชื่อของอันอิสลามแต่อย่างใดและเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องห่างไกลให้มากที่สุดนะครับและท่านรอซูลก็บอกว่าอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนและสาเหตุที่ทำให้บรรดาคนเหล่านั้นเนี่ยละทิ้งสามประการนั้นก็เพราะพวกเขามีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์นะครับมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์นะครับทั้งสามอย่างนั้นพวกเขาละทิ้งโดยที่พวกเขานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น ในการที่คนเหล่านั้นละทิ้งการกระทำทั้งทั้งสามอย่างนั้นนะครับในที่นี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอ่านรุกยะห์และอัลอิกติวะขอให้ผู้อื่นรักษาโดยการใช้ความร้อนเนี่ยใช้เหล็กหนาบไฟแล้วมานาบตัวเองนั่นน่ะในที่นี้หมายความว่าพวกเขาละทิ้งในสิ่งที่หรือในสิ่งที่เป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจนะครับในหะดีษบทนี้พี่น้องไม่ได้หมายความว่าให้เราละทิ้งเวลาเจ็บป่วยแล้วไม่ต้องกินยาไม่ใช่แบบนั้นนะพี่น้องการกินยาคือสาเหตุที่ศาสนาอนุญาตไม่ใช่เป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจนะครับไม่ใช่เป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจส่วนการขอให้ผู้อื่นผู้อื่นอ่านแล้วก็เป่าทั้งๆที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะอ่านเองแล้วก็เป่าเองได้นะครับอัลอิกติวะเป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับฉะนั้นสองสิ่งนี้บรรดาอุลามะบอกว่าเป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจส่วนการรักษาโดยกับยาเนี่ยนะครับนั่นไม่ได้เป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจและหากว่าเรากินยาเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็เราควรที่จะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมั่นว่าผู้ที่ทำให้เราหายนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายาน่ะคือสาเหตุที่ศาสนาอนุญาตใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นสาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลารักษาให้เราหายด้วยกับความสามารถด้วยกับความเมตตาด้วยกับการรักษาของพระองค์ฉะนั้นเมื่อเรามีการมอบหมายเช่นนี้ต่ออัลลอฮฺตะอาลานั่นไม่ได้ทำให้การมอบหมายของเรานั้นบกพร่องลงไปแต่อย่างใดนะครับซึ่งท่านรอซูลได้บอกไว้ในหะดีษที่ชัดเจนแล้วบอกว่ามาอันซะลัลลอฮุมินดาอินอิลลาอันซะละละฮูชิฟาอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์มิได้ประทานโรคใดๆลงมาเว้นเสียแต่ว่าพระองค์จะประทานยารักษาลงมาพร้อมกันด้วยอาลิมะฮูมันอาลิมะนะครับ คนบางคนรู้นะครับบางคนไม่รู้นะครับวะญะฮิละมันญะฮิลนะครับบางคนรู้วิธีการรักษาบางคนไม่รู้ถึงวิธีการรักษาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันและบอกให้พวกเรารู้ว่าการที่พวกเรารักษาตัวของพวกเราด้วยกับสาเหตุที่ศาสนาอนุญาตและไม่ใช่เป็นสาเหตุที่น่ารังเกียจนั้นมิได้ทำให้การมอบหมายที่มีต่ออัลลอฮ์บกพร่องลงไปแต่อย่างใดแต่เราจะต้องมีความเชื่อมั่นว่านั่นคือสาเหตุนะครับส่วนผู้ที่รักษาที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่วนในลักษณะของ เจ็ดหมื่น คนนั้นการไปขอผู้อื่นให้เป่าให้ก็ดีให้รักษาด้วยกับอัลไกก็ดีด้วยกับความร้อนนั่นก็ดีเป็นการที่เราไปร้องขอความช่วยเหลือจากมนุษย์นะครับนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้การมอบหมายที่สมบูรณ์นั้นบกพร่องลงไป ฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันถึงความประเสริฐของการมอบหมายที่มีต่ออัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความประเสริฐของการมีอะกีดะห์มีเตาฮีดที่ถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความประเสริฐที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์โดยที่เราไม่ได้รับการสอบสวนและโดยที่เรานั้นไม่ได้ถูกลงโทษแต่อย่างใดนะครับท่านพี่น้องครับและในหะดีษบทนี้นะครับยังเป็นหะดีษที่ยืนยันและบอกให้พวกเรารู้ถึงความความ ความอยากรู้ของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซอฮาบะห์พอได้ยินถึงถึงความประเสริฐเหล่านั้นแล้ว พวกท่านอยากรู้พี่น้อง อยากรู้ว่าใครที่เป็นคนที่ทำแบบนั้นเขามีลักษณะเช่นใดเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่พวกเขาจะได้ปฏิบัติและพวกเขาก็รู้ว่าคนที่จะได้รับความประเสริฐนั้นคือคนที่ทำลงมือทำคุณงามความดี พวกท่านเลยบอกว่าพวกเราเนี่ยเคยทำชิริกมาก่อนแต่พวกเราเคยอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลฉะนั้นลูกหลานของพวกเราน่าจะเป็นคนที่ได้ เจ็ดหมื่น คนนี้นะครับเพราะการที่พวกเขาละทิ้งชิริกไม่เคยทำชิริกแสดงว่าสิ่งที่จะทำให้บรรดา เจ็ดหมื่น คนได้รับคุณงามความดีนี้คือคนที่ปฏิบัติคุณงามความดีละทิ้งชิริก ใช่ไหมครับนี่คือความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้หมายความว่าได้เข้าสวรรค์โดยที่ไม่ต้องทำความดีไม่ต้องทำอะไรเลยหรือคนจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีไม่ต้องลงมือทำอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมครับฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความรู้ของบรรดาซอฮาบะห์และอีกประการหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านอุกกาชะบินมะฮซันนะครับบินมะฮซันจะเป็นหนึ่งใน เจ็ดหมื่น คนนั้นพี่น้องรู้ไหมครับว่าท่านอุกกาชะเสียชีวิตเมื่อไหร่ท่านเสียชีวิตในในสงครามอัลมุรตัดดีนนะครับในสงครามที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกนั้นส่งออกไปปราบบรรดาผู้ที่ตกศาสนานะครับออกจากศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตนะครับหลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วก็ดีหรือคนที่อ้างตนว่าเป็นนบีหลังจากที่ท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วก็ดีนะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันถึงความประเสริฐของประชาชาตินี้ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องมีเตาฮีดที่สมบูรณ์และให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์และมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์เถอะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้รับความประเสริฐได้รับความดีงามเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาเอาไว้ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์